สบายดีพี่น้องมดสุขสุขนสบายดีอําแรงเหมือนนีเบาว้อนอยู่ไฮอยู่นานอยู่ป่าอยู่โดงพี่น้องเลยตอนนี้ระยะนี้ก็อยู่ระยะกักตโตล็อกดาวน์บ้านเมืองพี่น้องพยาธิโควิดกำลังระบาดืันนี้เราสอนสิพาพี่น้องมาเข้าสวนเนาะืันนี้สิมาเก็บมาทั่วมากับนางเอกืันนี้ เก็บมักทัวพี่นอ้องเก็บมักทัวเอาไว้มากินเมื่อตำอยู่บ้านนะขับไปสมเมืองข้างในเราพี่นอ้องจะมีมักทัวลายป่น,นี่เป็นส่วนของโพธาลาบาวซอนเนาะเพลนเฮดมัก เพื่อนปลูกมากทั่วปลูกไว้กินพี่น้องบปลูกไว้ขายหลายอยู่ข้างๆจะเป็นสวนหญ้าปลูกหญ้าไว้ให้งูยักหญ้าพีสังหญ้าอิสาราเอลบ่หญ้าพี่สังบ่บว์ชื่อสื่อพี่น้องกันอยู่ฟ้าเบื้องนี้ยแ่เป็นสวนมากทั่วเนาะเมื่อนี้มากับนางเอกพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลัง เก็บมะทั่วอยู่เนาะสบายดีเก็บมะทัว่วเก็บมะทั่วไว้เมื่อต่ำอยู่เพื่อนพี่น้องเลยใส่ใส่ก็ยากตอนนี้เป็นล็อกดาวหลอกบ้านเมืองหาอยู่หาก,กินตามหัวตามสวนตามธรรมชาติซาดพี่น้องปลาหมึกทั่วกำลังงามนี่ทั่วกำลังงามนี่พ่อเลยวะนี่ยพอแล้วนี่ยน,น,นะ <ค>นาย <ไว S 2> แล้่ไวฮยเดีรา,ว,ว,ารวบอกว่าพอละบอไว้เมื่อตามตามก็ได้ขั่วก็ได้พี่น้องยืดนู่นดใดก็ได้เนาะมักทั่วมักทั่วพากยาว งามผัสมควรนี่หดน้ำกูม,มือถึงเป็นเครื่องนี่ออกมาไมาไหลายเย้ม,ม,มักถัว่วผักยาวอพอดีตามสับนี้กับลังอ่อน สวนอยู่บ้านเมืองศาลพี่น้องบ้งานเมืองศาลเพิ่นเฮ็ดกษตกรรมแล้วพี่น้องเานงาเนเรรนะนนะเฮ็ดการ,กรเกษตรปลูกฟางเลี้ยงสัตว์บาซอนเคยถ่ายคลิปถ่ายคลิปหลายคลิปให้พี่น้องได้เบิงนะ่งเนาะโอ้อันนี้เป็นต้นมะพร้าวนะต้นมะพร้าวเลยพี่น้องนะอันนี้เป็นต้นมะฮุ่งหรือว่าต้น มะล,ละกอภาษาไทยภาษาลาวต้นมะฮุ่งว่เธอสสามางานใคร,รน BP ให้เย พอแล้วเก็บลายลายพอแล้วจะให้เราหายเจ้าบูธึงบ่บูถึงโอ้ยเจ้าคือเตี้ยเฮเกิดมาบ่ทันนมคือบ่สูงคือคไอยแน่เกิดมาบ่ทันนมบ่บ่ทันนมกล่องนมออกมาน้ำหลัง จะด้เตียพี่น้องขอเหีย่ยวคนสวยเนาะกำลังกำลังออกดอกแบบนี้อะ,อ,ะอย่าเท้าอานนี่พ่อให้เ,หเก็บหลายเอาไวไ้เขากินเลยอ่ะ เจ็บมาตอนม่เท่าเลยมีแมานองบอกนะพี่น้องทางด้านนี้แมนส่วนหญ้าเนาะปลูกไว้ให้งัวปลูกไว้ให้งัวกินหญ้ากอาลังงามพี่น้องเขียวงามขนาดเลยนะ จักงยาี่สังมาสอนบัวบ,บัจบบบื้อซื่อบัวแน่ใจทางด้านหน้าแมนทงหน้าเนาะทงหน้าบ้านมึงสานท่าบ้านมึงสานท่าเป็นบ้านที่เฮ็ด กษตกรรมปลูกฟังเลี้ยงสัตว์พี่น้องแก็บ,บ้านยืนจะเหตุที่กันเนาะบ้านบึงสานท่านะติดกับบ้านนามันป่าบ้านดอนเขียวบ้านบึงสานเทิงเมืองหนองบอกห่างจากเทศบาลเมืองหนองบอกประมาณ4กิโลเมตรเป็นเหตุการณ์เกษตรปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชพักส่งขายออกตลาดปลูกพักเลี้ยงสัตว์เนาะ เป็นอาศีพพันสาพี่น้องชงน้านเะจ้าน้อยฝนตกเนาะสิได้เริ่มถ่ายฮุหน้าบรรยากาศค่อยคำลงแรงตะเวนกำลังซิโตกดินแต่ว่ามื้อนี้อากาศมืดคึ้มตอนบ่ายมีฝนตก มา้อตอนนี้ก็เลยมืดครึ้มพี่น้องส่วนหญ้างามขนาดตอนนี้คนลาวเขาเริ่มหันมาเหตุการณ์กรเกษตรหลายพี่น้องเรั คนคจะปลูกพักบางคนจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทรงขายอย่างงามขนาดเลยไปเดี๋ยวหลายนะดพี่น้องเลยประมาณสองโลอยู่ตลาดลขายโลใช่ โลหะพันจีบถุกถือเถอะเงยเมื่อยวะเมื่อยเนาะจีบมาทั่วละโอ้ยมาเจีบมาทั่วก็เมื่อยลองเจ้าลองวาวบ้างคุณสิพาให้เจ้าเว้าวควายบักเถิกทกเครืองมาทั่วลองเว้าไว้บ้างควายบักเถิกทกเครืองมาทั่วทกเครืองมาทั่ว ควายบักเถิกทุกเครือบบักทั่วควายบักเถิกทุกข์เครือบบักทั่วทำนี่กับว่าบมได้ควายบักเถิกทุกเครือบบักทั่วควายบักเถิกทุกเครือบบักทั่วควายบักเถิกทุกทุกเครือบบักทั่วพอหได้ดอกมันไวมันยากปะปมาเด็กบรรยากาศอยู่ไฮอยู่สวนพี่น้องเลยเนาะธรรมชาสตร์ ขาขนาดอาซอนก็มากขึ้นกันพี่น้องบรรยากาศแบบนี้เนาะอยู่เด็ดอยู่เด็ดในเมืองหลายกับวุ่นวายหาอยู่แบบนี้ก็คขาขึ้นกันได้เนาะในอนาคตน,น่าจะมาพุกเพื่อนอยู่บริเวณนี้เนาะแลยกัเลี้ยงงูพร้อมพี่น้องเลยตอนนี้อยากลังเขียวงาม อันนี้เพิ่นพอเท่าเกี่ยวไปให้งั่วลายเชื่อเราพี่น้องรันโอเคเราพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บอกก่อนที่ขอจบว้เพียงสำนีก่อนเนาะสุดท้ายนี้โหยใ่พ่อมพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะโชคหมานเงินคำร่ำรวยเนาะไปทางด่ายกระวังเนะาะใส่ผ้าแพ้อัดปาก ระยะน,นี้โควิดระบาดนะโควิดระบาดนักไปทางไหนก็ต้องระวังพี่น้องเลยอันตรายโควิดถึงวันหมดตายก็เสียเวลาพี่น้องโอเคเนะ้องสำหรับคลิปนี้ <Okay. S 1> สบายดีบายบาย